ครับพิมพ์ค้นหานะครับ ช่องทัส ไทยบ้านใน YouTube นะครับ พิมพ์ชื่อทัส ไทยบ้านนะครับผม แล้วคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ อ่านี่ครับ กดเข้าไปที่รูปนะครับ แล้วก็กดติดตามตัวหนังสือสีแดงนะครับผม ครับ หลังจากนั้นก็กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม สวัสดีครับ พบกับทัส ไทยบ้านนะครับมื้อนี้ทัส
อ้าว
ไทยบ้านจะพามา สวนเกษตรนะครับ
ว่ามัน
กับแปลงเขานะครับนี่ครับ
ว่ามันดำหน้าสิ
แปลงเขาอินทรีย์ของเฮานะครับ ของหัวหน้าทีมนะครับ
หมอ
ผม
คือบินมาได้
หัวหน้าประทีปบุญล้อมนะครับ
<laughs>
แล้วนะครับ แปลงเขาเฮาตอนนี้กำลังสามเขาอยู่ครับพี่น้องครับเดี๋ยว
อืม พุ่นพุ่นเออ
ทัส ไทยบ้านสิพามาเบิ่งนะครับ ว่าเฮาสี่สามเขาจังใดจังใดเบิ่งสวนเกษตรของเฮานะครับ ผมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเฮาก็มาสามเขากันนะครับ ผม
มาสามอย่างต่ำเลยเหลียว
นี่ครับ นั่นแหละครับกำลังดำนะครับ โอ้ นี่ครับเขา เสียเบิ้งนะครับ นี่พันธุ์เขากำนะครับ ผมท่านผู้ชมครับ อันนี้คือพันธุ์เขาก่ำดอยสะเก็ด เป็น พันธุ์มาจากภาคเหนือนะครับ ผม นี่ครับ
บ่มีภาค
สื่อมาจากสื่อพันธุ์มาจากจังหวัดพะเยานะครับ ผม
บ่มีภาคอีสานติ
ภาคอีสานก็มีครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับให้เบิ้งเลย อันนี้จะเป็น ทีมงานของเรานะครับ เจ้าหน้าที่ของเรานะครับกำลัง กำลังสามเขานะพี่น้องนี่ครับ
เครื่องดำ
อ่ากำลังดำนะครับดำหน้า นี่ครับ นี่ครับเจ้าของเขาเป็นครับกำลังดำอยู่ครับนี่ผมว่าสิลงไปซอยอยู่ผมก็เกรงใจเพิ่นนะครับ <laughs> ผมเกรงใจเพิ่นด้วยครับตอนนี้ ผมได้มาถ่ายคลิปให้เพิ่นนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเสียเบิ้งนะครับนี่ครับ อ๋อเดี๋ยวมาสามกันนะครับ มีน้ำพอดีครับฝนตก อืม
อย่าไปลงไอจีเบิ่งเด้องานเขาเลย
นี่นะครับ ทางขางเขาก็สิปลูกเอ่อ ข้าวโพดนะครับผม นี่ครับกล้าข้าวโพดครับเขาปลูกไว้ครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ครับ
หากบหาปลาเนี่ย
กำลังขึ้นครับพี่น้อง
พุ่นไปท้ายกบท้ายปลา
<laughs> นี่นะครับ เขาก็จะเขาปลูกข้าวโพดพร้อมนะครับนี่ครับ นี่ครับ กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งนะครับ นี่ครับดูอย่างพอเพียงนะครับ นี่คือมีบักเขือนะครับนี่ ปลูกไว้ครับบักเขือครับ นี่ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับมะเขือครับ กะเพรา โหระพามีเบิดครับ อันนี้คือเป็นผักบุ้งครับพี่น้อง แปลงผักบุ้งนะครับนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่แปลงครับผม นี่ครับผักบุ้ง ให้ดูกันเลยนะฮะ แปลงผักบุ้งเฮา นี่ครับท่านผู้ชมครับ
ไปเบิ่งบ่ปลาบ่บ่
สวนผักครับ
จะได้สนใจเด้อ
นี่สุดยอด เกษตรของเฮาอีดีครับผมท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักกระแยงนะครับผม นี่ครับผักกระแยงเฮาครับโอ้โหแปลงยาวเยอะเลยครับ เก็บขายได้สบายเลยครับหลายปานนี้ ดกครับดกครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่ง บ่อปลาบ่อกบนะครับ นี่ผักเฮาเบิดแล้วครับมีนี่ นี่ครับ อันนี้บ่อกบ กบคือปลานี่ น่าจะเป็นปลาแล้วครับนี่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สามบ่อครับตอนนี้ บ่อกบอยู่สุดท้ายครับนี่บ่อปลาครับสองบ่อนี่ เบิ่งเลย บ่อปลาของเราใหญ่ครับ เนี่ยอยู่ติดกับ แปลงของเขาเลยครับ พาเดินดูนะ นี่ครับ บ่อปลาดุกเข้าใหญ่ครับปลาดุก เดี๋ยวผมพาเดินมาอีกเรื่อยๆครับ ไปอยู่ไสก็จะมีแต่ผักเลยครับผมท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมครับ ผักเขาปลูกไว้เต็มอยู่ นี่ครับ นี่กบครับพี่น้อง โอ้มีตัวใหญ่ครับมีตัวใหญ่มีตัวใหญ่ เบิ่งกันเลย ดูกันเลยนะครับ
อืมคือขายาว มันก็ไม่
กบของเรา เฮ็ดหมองให้มัน ขึ้นมาพักนะครับ นี่ครับ ทำที่พัก ให้กบนะครับผม นี่ครับ ที่ซนที่ลบนะครับนี่มันก็จะอยู่ข้างในนะครับกบ
เอ๊ะที่โตอนามัย
อืม พาเดินดูรอบๆนะครับ หัวตุปูเตเปอยู่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ หลายนะครับกบ เวลามันใหญ่แล้วเราก็คัดแยกใส่นะครับกบนะครับ คัดแยกใส่ออกจากตัวหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวใหญ่มันสิกินตัวหน่อยนะครับกบ อันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ ก็ต้องคัดแยก ตัวใหญ่ออกมา อันนี้เป็นก้านะครับก้าเขานะครับ ที่เฮาลกไปสามนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ที่เฮาลกไปสาม เดี๋ยวเราจะ เดินไปนะครับ พาชมไปเรื่อยๆนะฮะ ผักของเรานะครับท่านผู้ชมครับ ข้าวก่ำดอยสะเก็ดนี่นะครับราคามันนะสิตกอยู่ประมาณกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ที่ซื้อพันธุ์มาปลูกครับตอนนี้ครับ ครับนี่ครับ มันก็ เฮากับกาไว้เฮากับมาดำนะครับผมนี่ครับ กิโลละร้อยห้าสิบนะครับ ข้าวก่ำดอยสะเก็ดก็จะเป็นข้าวก่ำก็ยังคล้ายๆข้าวก่ำบ้านเฮานะครับแต่ว่าเป็นพันธุ์ซื้อพันธุ์มันครับ ข้าวก่ำดอยครับ จากพะเยานะครับภาคเหนือครับ แล้วก็มีทีมงานของเรานะครับกำลังดำนะครับผมก็ให้กำลังใจถ่ายภาพไปเรื่อยๆนะฮะ บรรยากาศให้พอดีครับบ่แดดบ่ฮ้อนครับตอนนี้สาม สามเขาพอดีครับ นี่ครับ เราก็เอานิ้วโป้จิ้มลงไปครับพี่น้อง มีน้ำมันก็สิจิ้มง่ายครับดำง่าย คัน คันบ่มีน้ำนี่ มันสิจิ้มยากดินอาจสิแข็งสิแข็งไหมครับก็ต้องได้ใส่ไม้นะครับเฮ็ดเป็นหูนะครับแล้วก็ ดำลงไปจังซี่นะครับมันก็สิเจ็บนิ้วโป้นะครับ คันบ่มีน้ำ ในการดำนะครับ นี่ครับ เอาหนามาเนี่ยหนามาเนี่ย เฮ้ยโชว์นี่เป็นไง
อืม สู้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มักสู้ดอก
นะ
ได้นัง
หนามาอีกขึ้นขึ้นหน้ามาเนี่ยเออเห็นท่านผู้ชมเบิ่งหน้าเนี่ยนี่มันเป็นได้นี่ ก็สิว่าบ่เห็นหน้า
ยังไงของหัวโลเฮามื้อนี้
<laughs> ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ของสำนักงานนะครับผม มีแปลงเกษตรนะครับปลูกผักปลูกพืชสมุนไพรนะครับ เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับนะครับ ก็จะเป็น เลี้ยงกบเลี้ยงปลาของเรานะครับ ครับผม เนี่ยท่านผู้ชมครับ
ลาวห้องภาษาเขมรถึงแซ่บ
เมียนว่าโอ้ยม่วนแล้วคันว่าคนลาวร้องเพลงให้ฟังนี่ม่วนเลยครับ ท่านผู้ชมครับบรรยากาศกำลังไห้ครับท่านผู้ชมครับดำเบิดมือก็ได้เด้ตอนนี้คันมีกาหลายๆนี่ เพราะว่ามันบ่แดด <laughs> มันบ่แดดครับท่านผู้ชมครับ ครับ
โอ้ยถึงว่ะ
ถ้าไทยบ้านคันบ่ยังบ่ถือบ่ต้องยังก็ขอประทานอภัยนะครับผม ขำๆครับผมขำขันครับช่องทัส ไทยบ้านครับ ม่วนๆนะครับผม ก็สิมีสาระแน่มีวิชาการแน่นะครับผสมปนไปนะครับผม ทีมงานของเฮานะครับ ให้กำลังใจครับอยู่ข้างอยู่ทั้งโคกครับ ตอนนี้ นี่ครับผมให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวบ่หลายครับเดี๋ยวน้อยๆครับผม
มันดินทรายอ้วนพวกนี้เนาะ
แต่ดำไงหรอครับมันมีน้ำครับท่านผู้ชมครับ
แข็ง
มีน้ำดำ
อืมปั้นไปดูหนู มันเป็นเดือนเลยพี่
อ่า นี่ครับผม มาเบิ่งนะครับเบิ่งไกลๆนี่ครับเบิ่งไกลๆเลย การดำนะครับการ จับกานะครับห้ามบ่ต้องใส่หลายนะครับกาครับ เอาใส่จากสองต้นพอดีครับพองามครับใส่สามก็เสียหลายโพดใส่สองพอดีครับ ดูกันเลยนะฮะนี่วิธีดำ
ดอกไฟซีดิ
เว้นเว้นระยะห่างนะครับผม เว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็เว้น ประมาณสามสิบเซนครับ ยี่สิบเซนสามสิบเซนประมาณสามสิบก็สิหลายโพด ยี่สิบพอดีครับความห่าง นะครับให้เบิ่งเลยนะครับนี่ครับความห่างมันนะครับ ระยะห่าง เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ
เมื่อนั้นมึง มึงพาคนเฒ่าไปจำจี
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทัส ไทยบ้านก็ สิฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปทัส ไทยบ้านสิพาไปเฮ็ดอีหยังนะครับแล้วก็รอติดตามนะครับรับชมนะครับสิพาไปถ่ายคลิปท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าเฮ็ดอีหยังนี่เดี๋ยวทัส ไทยบ้านสิพาสิไปอัดคลิปให้เบิ่งนะครับผมก็ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์นะครับกดไลค์นะครับให้ทัส ไทยบ้านนำในเด้อครับผม ครับสวัสดีครับ